ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะเราก็อยู่กับน้องลูนั่นเองนะ ลูตัว original นะโบสีแดงไอศครีมถืออยู่นี่ บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแน่นอนนะเกมนี้ แน่นอนว่าผมมีอุปกรณ์เสริมอันใหม่นะน้ำเชื่อมเย็นเจี๊ยบนั่นเองนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าอุปกรณ์เสริมอันเนี้ยไม่ได้ใช้ง่าย ๆนะครับ คือต้องมีท่าไม้ตายก่อนนะครับ ถึงจะใช้ท่าไม้ตายเอ่ออุปกรณ์เสริมอันนี้ได้นั่นเองนะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ โอเค โอ้ มีมอติสอีกแล้วว่ะ ผมไม่อยากอยู่กับทีมเดียวกับมอติสเลย พูดตามตรงเลยเนี่ย โคตรเกลียดเลยด่านสามสามเล่นมีมอติสเนี่ย อืม เอานี่ไง ปั๊บ นี่ไงครับ นี่ไงครับ นี่ไงครับล่วงไปดิ อืม มาดิพนม มาดิ เอาดิ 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 ล่วงไปดิ ล่วงไป อืม ไม่โดน ไม่โดนเหรออ่ะอืม ลูกปืนมีเยอะ ไม่ต้องห่วง อืม เรียบร้อย สวยมากเพื่อน อืม โอเค มา มา เอาเอาโดนจังๆเอา เอา เอา เอามา slow ไปหนึ่งที เอา stun ไปหนึ่งที เอาเอาเฮ้ยอือกับ อ้าวสวยชนะว่ะ เฮ้ย ดีดีดีต้องอย่างนี้ดิวะ อ่าได้ เอ็ม วี พี เว้ย ผู้เล่นที่โดดเด่นที่สุด เออ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ดิ เอ็ม วี พี นี่คือผู้เล่นทรงคุณค่านั่นเองนะแหมจำไว้ <laughs> ผู้เล่นทรงคุณค่าเว้ย อืม นี่ไง มาดิ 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 เฮ้ย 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 เออ เอาดิ โอ้ เรียบร้อย หน้าสะบัดเลย เอ้ย กูจะแตก เฮ้ย เพื่อนอยู่ไหนวะ เพื่อนอยู่ไหน โอ้โห เลือดแต่ละคน อือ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 นี่ไง สตันไปมึง ลงไปหนึ่ง มาดิ อือหือ สวยยังกันได้อยู่ อ่า เกิดมาแล้ว โอเค ผมบอกเลยว่า เอ่อ ต้อง ต้องยิงให้เขาเกิด อันนี้เกินครึ่งนะ น้ำแข็ง น้ำแข็งที่มันเป็น passive อะเกินครึ่ง เออเออเออโอ้โห เรียบร้อยกูแตก โอ้โห โอ้โห ไม่น่ารอดหนึ่งศูนย์แน่ๆ โอ้โห สไลด์ไม่ถึงด้วย โอเค เอาใหม่ อืม โอ้ย มึงทำไมตายไม่โดนได้ไงวะ อืม นี่ไง นี่ไง slow ไป slow ไป ล่วง สวย ดีมาก เอาดิ ตามดิพวก นี่ไง ยิงไป ยิงไป เอามึงยิงอะไรของมึงเนี่ย ยิงเข้าไปตรง โอ้ เออ สวย มันต้องอย่างนี้ดิ เอาละต่อครับ อะไรเอ็มอือ โอ้ยลมเย็นดีชิบหายเลยว่ะอืมอือ อืม มันต้องยิงแบบเล็งว่ะ เออ เอาดิเอาดิ ก็มาดิมาดิอุ้ยกูเกือบแตกรีบเกิดเพื่อนรีบเกิด เออเอา โอ้อย่าดันไปอย่างนั้นนี่โอ้กูว่าแล้วไม่น่ารอด เออสวย เอาสวยนี่ไง นี่ไง เออสวย อืมดีดีดียังกันได้อยู่ เอาละหลบหลบครับหลบลูกปืนโอ้โห เทพเหลือเกินวันหลบลูกปืนได้เนี่ยอืม ก็มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิเออ ก็มาดิเออนี่โยนไป นี่นี่ไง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 อืมเอาอีกอันนะอันเดียวไม่พอเอออืม เออเออเอาเรียบร้อยสวยมันต้องงี้ดิเพื่อนเออ เออ เกมนี้ไม่ได้ผู้เล่นทรงคุณค่าไม่เป็นไรแต่ชนะก็พอ เกมที่สามครับมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย เออโดนกูโดนกู อือหืออือหือโอ้เดือดมากเดือดมากนี่ไงนี่ไงอืมล่วงไปหนึ่งครับ เออมาดิสโลไปมาดินี่ไงโดนสตันไม่ดีพนุ่มอืมอย่าดื้ออย่าดื้อดึงกับพี่จำไว้อืม ยิงเข้าไปอืม ตอดมันเข้าไปอืมตอดตอดตอด ตอดไปเออเอ้ามันไม่โดน เอ้ย อืมโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้โหโอ้ย เออสวย นี่ไงยิงเข้าไป เอาแล้วเอาแล้วกูโดนแน่กูโดนแน่จังหวะนี้เออสวยเตะบอลทิ้งไปก่อนเพื่อนเออสวยเออสวยเอปิโมกันดีมากครับจังหวะนี้ ดี โอเค ผมยังได้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ เอ็มแม่งน่ากลัวจะมันเลยว่ะอืออือ อือ อือนี่ไง เอ้ย เอ้ย เอ้ยไม่แตกด้วย เดี๋ยวมันยิงได้เฮ้ยสวย อืม นี่ไงมึงอะ นี่ไงแตกไปเวนซ่าเหรอฮะ เอาแล้วเอาดิ เอาดิยิงไม่โดนเออมาโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วจังๆเออสโลไป แตกไปหนึ่ง อืมเออสโลไปเออ แตกไป ยิงไปเข้าไปเข้าไปเออนั่นแหละ นั่นแหละดี อืม เออเอาเอา เออโดนโดนจังๆเออเอาไปอีก เอาไปคนละทีพวกมึงอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูแตกแล้วเนี่ยเอ้ยโอ้ โอ้โห เรียบร้อย อืหนึ่งเท่าเลย โดนโดนสไลด์ อืม เออเอาโดนจัง เอา นี่ไง มา นี่ไง เอาไป นี่ไง นี่ไง เอ้า โดนจัง เอ้า ติด stun ติด stun ติด ติด stun เออ เรียบร้อย ตาลิบันสวยมากเพื่อน โอเค ชนะไป โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็แค่ดีดีกว่านะ โอ้โห ผมบอกเลยว่า ถ้าไม่ตายของลูนี่ <laughs> ก็มีประโยชน์เล็กน้อย อืม เท่านั้นแหละ <laughs> ไม่เยอะเลย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ดีกว่านะครับ อืมแยกย้าย